สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อกับ Fran Bow part ที่ 3 กันเลยค่ะ หายไปนานเลยเนาะเกมนี้เพราะว่าทำคอมใหม่นั่นเอง เลยต้องรอย้าย save มาก่อนนะถึงจะเล่นได้ ถามว่าเล่นเกมอื่นไหมก็เล่นอยู่นะคะแต่ต้องรอย้ายมาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้องบราวน์เนี่ยจะออกจากโรงพยาบาลบ้าตรงนี้ได้ไหม แล้วก็ไปหาแมวของเราที่รอในป่านะคะ นี่ก็ได้ไปเอา save ของ คุณหมอมานะ หมอผู้หญิงที่เฝ้าเราอยู่นะคะเขามีแฟ้มบอก เบอร์ด้วยเนาะ โอเค เป็นเลข5ใช่ไหมโอเค เรียบร้อยนี่เราได้ยามา อุ้ยเป็นยานะคะ ที่รักแมวบอกฉันทีว่าควรจะทำยังไงดี นี่อะไรอ่ะอ๋อที่หมอให้ทานนะคะ แต่ว่า นางยังไม่กลับมาเลยนะเมื่อกี้เดี๋ยวเราดูที่เก๊กของเราว่ามีอะไรบ้าง มันปิดอยู่นะจ๊ะโอเคเมื่อกี้เราไปเอาที่เด็กชายนั่นมานะคะใต้เตียงของเขานี่ทำไมเขาต้องเอากุญแจเราไปด้วยไม่เข้าใจทั้งๆที่มันเป็นของเราใช่ไหม โอเคเปิดได้ไหมเอา มันปิดนะเปิดไม่ได้ต้องใช้กุญแจสิจ๊ะ โอเคก็ใช้แล้วนี่ทำไมไม่เกิดขึ้นน่ะ งงอ๋อแฮ่ลืมโอเคเนาะนานแล้วไม่ได้เล่นต้องขออภัยด้วยนะมันต้องมีอะไรข้างในแน่เลยนี่ไงมีสิ เป็นภาพของแฟนบราวน์ family นะคะมีพ่อกับแม่แล้วก็ป้านั่นเอง แล้วแมวตัวดำของเรา แล้วมีอะไรอีกอ๋อมีกิ๊บปักผมด้วย คือมันจะต้องทำอะไรได้สักอย่างใช่ปะ คือเราต้องหาดิตอนนี้เรายังไม่เจอนะคะไม่สามารถที่จะ kombinieren ได้นะ คอมบีดิแต่ kombinieren อะไรล่ะ เฮียมันเนาะ โอเคเราสามารถที่จะเอาไอ้พวกนี้มาต่อเชื่อมกันได้นะให้เป็นสิ่งของที่เราต้องใช้เนาะ แต่ที่แน่ๆเดี๋ยวลองทานอันนี้ดูดีกว่าอุ้ยโอ้ย my god ตกใจหมดเลยนี่ดูดิ อันนี้ยาที่คุณหมอให้มาใช่ปะให้เราทานดูดิ ฝาผนังเลือดเต็มเลย What you said Hello Nurse please เราไม่จะเอาผ้าขนหนูไปทำอะไรเราเจ้าหนูเจ้าตายแล้วเหรอ เธอโอเคไหมโอ้ my god ทำไมเลือดเต็มอย่างเงี้ยหน้าต่างดูดิ เราไม่สามารถออกไปได้นะคะ โอ้ย my god ข้างล่างเราลงไปได้ด้วย ไปดูดีว่ามีอะไรโอ้นั่นป้าของเรานี่คุณป้ามาคุยกับหมอโอ้ดีเลย ไม่เป็นไปไม่ได้ คุณพูดกับเธอไม่ได้ แต่เธอจะต้องรู้ คุณจะมาห้ามฉันไม่เจอไม่ได้นะ เหตุผลมีมากกว่านี้ที่เข้าใจคุณเรน เกรนเหรอ เกรนดิไม่ใช่เลน ไม่ มันไม่ใช่ ฉันต้องการตัวเธอกลับบ้านตอนนี้ แต่คุณทำแบบนี้ไม่ได้อะแฟนยังอยู่ในภาวะช่วงที่ยังไม่ดีขึ้น เอ้า หมายถึงการรักษาเรายังไม่ดีขึ้นเหรอ คุณหมอไม่ยอมให้เราออกจากโรงพยาบาล แม้แต่ป้ามาขอก็เถอะ โอ้ my god ดูดีสลบเลย หมายถึงยาหมดเลยเหรอ นี่มันอะไรเนี่ยจริงหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นบอกฉันที คุณหมอไม่ให้เราไป แล้วเราจะทำยังไง อะไรอยู่ที่หน้าต่างไปดูแป๊บหนึ่ง โอ้ my god ดูดิ โอ้นั่นมันหัวของฉันนี่ เอาหัวของฉันคืนมาขอร้อง แล้วไปให้พ้น นั่นมันหัวฉัน โอ้ my god เกิดอะไรขึ้น โอเคนะคะมีตัวดำตัวนี้ด้วย ทำไมเธอมองฉันอย่างนั้นล่ะ โอ้ my god อุ๊ย หัวหัก ประตูก็เปิดไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยที แต่มันปิดนะ โอ้แล้วทำไงดีเนี่ย ดูดี มีหมาป่านอนอยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็มีกระต่ายอยู่ที่พื้น
Der Spiel.
คือมันไม่เหมือนภาพแรกที่เราไอ้เนี่ย ทำไงดีอะดูดิ โอเค แต่ไม่ถ้าเกิดพูดถึงถ้าเกิดการที่เราทานยาไปแล้วเนี่ย เราไอ้ภาพต่างๆที่มันเกิดขึ้นนี่มันเป็นเรื่องจริงหรือว่าในฝันของแฟนบราวของเราที่มองทุกอย่างไปอีกโลกนึงนะคะ ก็คือเลือดเต็มเลยนี่คือ แฟนบราวนี่สามารถทำอะไรก็ได้ทุกอย่างโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นเลยนะคะอีกโลกหนึ่งหรือว่าอีกมุมมองหนึ่งของเขานะคะ แล้วเนี่ยจริงๆอีกมุมมองหนึ่งเนี่ย ตรงที่เราไม่ได้ทานยานี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เป็นเรื่องจริงหรือเป็นเลียนนั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ระหว่างสองฝั่งก็คือเลียนกับ ที่มีเลือดเต็มอยู่เนี่ยเป็นภาพลวงตาหรือว่าอะไร ดูดิ เลือดเต็มพื้นห้องนะคะ โอ้น่ากลัว ฉันจะช่วยถัวเธอคืน เอ้าอุ๊ยมันล่วงได้ด้วย ขอโทษมิสเตอร์ดี ฉันจะทำให้หัวเธอกลับเหมือนเดิม โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรใช่ไหมแต่เดี๋ยว คือเราต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ งั้นแสดงว่าตอนที่เป็นเรียเนี่ยหมายถึงว่าในชีวิตจริงหรือว่าไม่ได้ภาพหลอนที่ว่ายังไม่ได้ทานยาอันนี้เราไม่สามารถที่จะหยิบได้เลยหรือเราไม่เห็นอะไรเลยนะคะแต่หลังจากที่เราทานยาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะเห็น ทุกอย่างที่มันไม่ใช่ความจริงอะหรือว่าเราสามารถแตะต้องมันได้ น่าสนใจใช่ไหมล่ะ แน่นอนอยู่แล้วเนาะ แต่เราจะทำยังไงนะคะเพื่อที่จะออกจากโรงพยาบาลนี้ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ดูดิ โอเค นี่เราได้เข็มมุดมาแล้วนะคะ1อันนะ แต่เดี๋ยว ได้มาแล้วเราจะต้องทำอะไรต่อเราต้องหาของให้เยอะกว่านี้นะเท่าที่จะทำได้เพื่อที่จะเปิดประตูนี้แต่ไม่เข็มมุดเมื่อกี้ออกได้ไหม เราลองใช้ดูนะคะแล้วเดี๋ยว คอมบีอุ้ยได้ด้วยคอมบีได้ โอเคก็นี่เราสามารถที่จะเปิดได้แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งดิทำไมเปิดไม่ได้อะใจเย็นโอเคหยิบก่อนแล้วก็อัสโอเคเรียบร้อยได้แล้ว เย้ เราสามารถออกไปข้างนอกได้แล้ววิอะไรอ่ะ โอ้ my god นี่อะไรอ่ะนี่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราไปได้ไหมวิ นั่นห้องน้ำอ่ะ ฉันไม่ชอบเลยอ่ะ แล้วมันเขียนว่าอะไรเนี่ยมันกลับหัวกลับหางเนี่ยอ่านออกที่ไหนเราเอานี่แมวเหรอ วินี่ห้องนึงมีห้องอื่นด้วยแต่เดี๋ยวเรากลับมาเป็นสภาพเดิมดีกว่านี่ เรากลับมาแล้วนะคะ